วิธีการปอกทุเรียนแบบน่าทึ่ง บลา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  <laughs> โอ้ย มึงดูวิธีการปอกทุเรียน ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาคลิปการปอกทุเรียนมาอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าได้บักทุเรียนมาโดยบังเอิญนะคะ พอดีพี่สาวที่ไปวัดงานมาเนาะ เพิ่นเลยให้ทุเรียนมากินนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลย เอ้ย ขอบคุณเพิ่นอย่างหลายเลยนะคะ บาดทีนี้ว่าสิเฮ็ดคลิป โอ้ย พ่อบ้านข้อย ข้อยอดเฮ็ดคลิปพี่น้อง <laughs> ข้อยเลยได้ถ่ายอัดคลิปยาวมาให้เบิ่ง เออ ว่าสิไปเฮ็ดคลิปสั้น บ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นละอยากกิน เพิ่นละเอามาปอก ข้อยว่าสิไปเฮ็ดคลิป ข้อยบ่ได้เฮ็ดจักคลิป นี่ล่ะ ได้คลิปยาว พามาเบิ่งการปอกบักทุเรียน <laughs> เป็นจั่งใดบัดนี้ นึกว่ามันปอกแตงโมพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ จักว่ามันเฮ็ดอิหยัง เออ เอา สับๆไป <laughs> เออ นั่นแหละ บ่ได้เฮ็ดจักคลิปอีหลี ได้เฮ็ดตั้งแต่ตอนที่ปอกแล้ว เอ้า เว้าซื่อซื่อให้มันแล้วซะ เพิ่นอดใจบ่ไหวเพิ่นก็มาปอกซะ ปอกแล้วเพิ่นก็มากินตั่ว เออ นี่ ก็ดีอย่างหนึ่งนะ <laughs> เพิ่นก็แบบว่า เออ ปอกยากก็ปอกหั้นนะ เพราะว่ามันบ่ได้อันนี้เนาะ ก็ต้องมาปอกเองเนาะค่ะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นเอาให้เป็นลูกเลยนะคะ ก็เลยเอามาปอกเอง ประมาณนี้ล่ะ ได้อยู่เดะล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เพิ่นแกะออกมา โอ้ พูดมันงามอยู่เดะล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ เออ สวยอยู่นะพูดไป เออ ว่าไปข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปข้อยก็เลยแบบ อันนี้แหน่หน่อยจักหนึ่ง เอ้า <laughs> อันนี้แหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป โอ้ย ข้อยละคิดพ้อว่าข้อยสิเฮ็ดคลิปอันนั้นคลิปอันนี้ ตอนที่ข้อยขี่รถมามันบ่แม่นตามที่คิดพี่น้อง <laughs> จั่งใดจั่งเอามาแล้วมาปอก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  เอ้า ดีนะที่ยัง อั่น ถ่ายคลิปตอนที่ปอกนี่ไว้ทัน บ่จั่งซั้นนี่บ่ได้จักคลิปอีหลีพี่น้อง เออ ได้ตอนปอกแล้วคือสวยงามพร้อมกินเสร็จสรรพประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สวยงามมากอยู่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยเป็นศูนย์จักหน่อย เออ ศูนย์จักหน่อยหั้นล่ะ <laughs> คันผู้ใดอยากกินคือจั่งในคลิปเด้อ พวกเจ้าก็ไปหาซื้อมากินเอาเด้อ อีหลี คันอยากก็ไปซื้อมากิน เออ อันนี้เป็นลาภปากของหมู่ข้อย พี่สาวเพิ่นเอาให้เนาะ ขอบคุณเพิ่น พี่สาวคนสวย ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า ผ่านคลิปนี้ล่ะเนาะ พี่บุ๋มคนสวย เสร็จแล้วมากินนำกันเด้อจ้า